สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ชีต้ามารีวิวครีมรองพื้นนะคะ ตัวนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ number หนึ่งสองศูนย์เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเลยแล้วกันนะคะ ของเขาก็จะเป็นขวดปั๊มๆนะคะ กลิ่นก็หอมนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็วอร์มก่อนเนาะ สีก็ประมาณนี้ อ่ะ ลงเลยแล้วกัน เนื้อครีมของเขานะคะ ก็มีความ ดูดูเหมือนแบบ เออ ตอนแรกดูเหมือนมันจะหนา ดูเหมือนมันน่าจะลงยากนะ แต่ว่าของเขา เนื้อของเขาอะมันที่พี่ชีต้าลองมันจะคล้ายๆ คล้ายๆเนื้อลิควิดผสมเนื้อครีมอะ อืม คือ สามารถทำให้แบบว่าใช้ไม่เยอะนะ แต่ก็ทำให้หน้า ดูดี ดูดี ดูเนียนขึ้นได้ การปกปิดก็สามารถปกปิดได้ในระดับที่น่าพอใจนะคะ ขอเน้นนะคะว่าอย่าลงเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีความ ปกปิดได้ดีอะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเปลือง กดออกมาเยอะเกินไป <laughs> เสียดาย วันหลังกดนิดเดียวก่อน เขาสามารถปกปิดรอยสิวได้ดีในระดับที่ น่าพอใจเลยนะ คือจริงๆแล้วว่ามีมี ร่องรอยของสิวอยู่เนาะที่หน้า แล้ว ก็สามารถปกปิดได้ได้ดีอ่ะ โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้ตัวช่วยตัวช่วยอื่นเพิ่มอ่ะ เออ ก็ดีอ่ะ ถือว่า ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นครีมรองพื้นแบรนด์ไทยที่ทำออกมาได้ดีอ่ะ อืม เนียนกว่าที่คิด ดี ดีกว่าที่คิด ที่เหลือก็มาลงคอนะคะ เนี่ยวันนี้ยิ่งใส่คอกว้างๆอยู่เนาะ ก็โบกมันเข้าไปค่ะ เวลาที่ลงรองพื้นนะก็อย่าลืม หน้ากับคอเนี่ยมันมัน มันจะไม่ไปด้วยกันนะ เพราะฉะนั้น ต้องลงคอด้วยยิ่งถ้าใส่เสื้อคอแบบว่ากว้างๆอย่างนี้เนาะ ก็โปะมันเข้าไปเลยค่ะนะ หน้ากับคอแล้วก็มันจะได้มีแบบว่า เป็นกลืนกลืนกันผิวเดียวกันเงี้ยพอดีว่าวันนี้ใส่เสื้อค่อนข้างคอกว้างนิดนึง ดีเลยเพราะว่ามันเหลือ ตอนนี้ก็หมดละ เราก็สามารถกดย้ำๆไปเนาะ พอนี่ยังไม่ทาแป้งเลยนะเขามีความเซ็ตตัวในตัวเอง แบบมันไม่มีน้ำมันส่วนเกินอะคือ นี่ขนาดยังไม่ลงแป้งก็ดูดีแล้วนะอืม โอเคอ่ะมา highlight shading กัน อ่ะลงแป้งกันเลยจ้ะ พอลงแป้งมาแล้วนะหน้าดูเนียน เนียนขึ้น เนียนขึ้นเลยล่ะ หน้าเนียนขึ้นจริงอ่ะ อืม รู้สึกโอเคมากๆเลยนะ ตัวนี้อ่ะ เออ ศรีจันทร์เนาะ รู้สึกดีนะ ที่แบบว่า มีแบรนด์ไทยที่แบบว่า ราคาโอเคอะราคา ราคาจับต้องกันได้เนาะ แล้วก็ แล้วก็เนียน อืม อ่า ต่อไปนะคะ พี่ชีต้าก็จะ เอ่อ รีวิวตัวเซตของ อายแชโดว์นะคะ รีวิวเซตอายแชโดว์ของศรีจันทร์เหมือนกันนะคะ ของเขา นะ วันนี้รีวิวคู่เลย <laughs> นะคะ ในส่วนของตัวเซตอายแชโดว์รีวิวเป็นตัวนี้นะ ของศรีจันทร์เหมือนกัน อ่า โอเค พาเลตเขาเปิดมาก็เป็น สีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ชีต้านะคะ ก็จะใช้สี ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะ เงาวาววับเลยอะ่ะ แล้วพี่ชีต้าก็จะมาใช้สีน้ำเงินเป็นสีที่สองนะ แล้วก็จะแอบใช้สีดำนิดเดียวเบาๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ใช้กันเลย อืม หาผู้กันไม่เจอ เจอแล้ว สีของเขาแบบเมทัลลิกมากเลยอะ เงาวับเลยอะสี เป็นสีเมทัลลิกที่แบบดูละเอียดแล้วก็ดูสวยนะ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมคะ อันนี้ก็แบบ น่าจะเหมาะการแต่งหน้า ไปงานกลางคืนนะ ไปงานกลางคืน ไปเที่ยวกลางคืน ไปงานปาร์ตี้ ไป งานที่ต้องการความเก๋ๆอะไรเงี้ย เห็นไหม จริงๆสีชัดมากนะ สีชัดมาก แล้วก็ ทาแล้วรู้สึกเหมือนแอบเซ็กซี่เบาๆ สองสีก็สวยแล้วแต่ถ้าใครต้องการแซบแซบแต่งตัวจัดๆก็ ทาเยอะ นี่พี่ชีต้าลงแบบว่าลงเบามือเพราะว่า เอาเบาๆพอนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้นะสีดำ จบที่ขอบเนาะ เนี่ยเห็นไหมตาก็จะดูคมมากขึ้น เป็นสีที่สวยนะอ่ะโอเคเมื่อกี้อายไลเนอร์ทับอีกชั้นหนึ่งเนาะ ค่ะแล้วก็บัตรมัสคาร่ากันเลย แล้วก็ใช้ดินสอเขียนขอบตานะคะไล่ที่ขอบตาล่าง อืม ทีนี้ก็เหลือทาปากเนาะ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้ของ ศรีจันทร์ด้วยเลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นลิปสติกของเขานะ แต่ว่ามัน ใช้นิดเดียวจริงๆสีมันเข้มสุดๆไปเลยอะ ถ้าทาแบบทั้งปากนี่มันจะดูแบบว่าเยอะมากๆพี่ชีต้าก็จะแตะๆเฉยๆนะคะ เนี่ยแตะเบาๆนะ เห็นนะแค่นี้เองนะจุดๆนะ ห้าจุดเองอะเดี๋ยวลองดูว่า จะไปถึงไหน เนี่ย สามจุดนะก็ทาทั้งทั่วปากแล้วอะ ข้างบนพี่ชีต้าแตะไปแค่สองจุดเองนะคะ ตัวเนี้ย <laughs> ของศรีจันทร์อ่ะสีแบบ สุดยอดไปเลยอ่ะสีแบบแจ่มมาก ใช้นิดเดียวจริงๆเนี่ย อีกกี่ปีจะใช้หมดแล้วเนี่ย นะคะโอเค พี่ชีต้าสรุปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ชีต้านะคะรีวิวครีมรองพื้นของศรีจันทร์นะคะตัวนี้นะคะ สรุปเลยนะคะว่าเนียน เนียนจริงๆเนียนกว่าที่คิด ดีกว่าที่คิดนะคะก็คือของเขาเนี่ย ทำออกมาได้ดีนะแล้วก็ ดูเนียนดูแบบรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยก็กลบได้แบบ คือมันไม่สนิทแต่มันแต่มันดีขึ้นเยอะมากนะเออตัวนี้ ส่วน เซตอายแชโดว์นะคะวันนี้พี่ชีต้ารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นของศรีจันทร์เหมือนกันนะคะของเขาก็จะจัดสีมาให้เรานะคะตัวนี้ก็เป็นโทนออกแบบมีน้ำเงินเนาะน้ำเงินเทาๆดำๆเนาะก็ แต่งออกมาได้ดีเซ็กซี่ดีเหมือนกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะว่าอยากให้รีวิวอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ